นิทานพื้นบ้าน แม่มดกับกระต่ายน้อย ในป่าลึกที่เต็มไปด้วยต้นไม้สูงและพุ่มไม้หนามีแม่มดคนหนึ่งชื่อ แม่มดแก้ว ที่อาศัยอยู่ในกระท่อมเล็กๆ แม่มดแก้วมีเวทมนต์ที่สามารถทำให้สิ่งต่างๆเกิดขึ้นได้ตามที่ต้องการแต่เธอมีหัวใจที่ใจดีและมักจะใช้เวทมนต์ช่วยเหลือสัตว์ต่างๆในป่า วันหนึ่งขณะที่แม่มดแก้วกำลังเดินเล่นในป่าเธอพบกับกระต่ายน้อยชื่อกระต่ายขาว ที่กำลังนั่งเศร้าอยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่ เกิดอะไรขึ้นกระต่ายขาวทำไมเจ้าถึงดูเศร้าเช่นนี้ แม่มดแก้วถามด้วยความห่วงใย กระต่ายขาวตอบด้วยน้ำตาคลอเบ้าข้าอยากได้แครอทมากๆแต่ทุ่งแครอทของข้าถูกแมลงกัดกินหมดข้าไม่รู้จะทำอย่างไรต่อไป แม่มดแก้วฟังแล้วรู้สึกเห็นใจในความลำบากของกระต่ายขาว ไม่ต้องห่วงกระต่ายขาวข้าจะใช้เวทมนต์ช่วยเจ้าให้มีแครอทมากมายในทุ่งของเจ้า แต่ก่อนที่แม่มดแก้วจะใช้เวทมนต์กระต่ายขาวพูดขึ้นว่าขอบคุณแม่มดแก้วแต่ข้าอยากลองทำด้วยตนเองก่อนข้าเชื่อว่าความขยันและความอดทนจะนำมาซึ่งผลดีในระยะยาว แม่มดแก้วยิ้มและตอบว่าดีแล้วกระต่ายขาวข้าจะช่วยสอนเจ้าเกี่ยวกับการดูแลทุ่งแครอทอย่างถูกวิธีแล้วเจ้าจงทำตามคำแนะนำของข้ากระต่ายขาวเริ่มลงมือทำงานตามคำแนะนำของแม่มดแก้วเขาเริ่มจากการเตรียมดินปลูกเมล็ดแครอทและดูแลทุ่งแครอทด้วยความขยันและอดทนทุกวันกระต่ายขาวต้องเผชิญกับอุปสรรคมากมายเช่นแมลงที่มาทำลายพืชและสภาพอากาศที่แปรปรวนแต่เขาไม่ยอมแพ้และทำงานอย่างตั้งใจ หลายเดือนผ่านไปทุ่งแครอทของกระต่ายขาวเริ่มออกดอกและมีแครอทงอกขึ้นมาอย่างมากมายกระต่ายขาวดีใจมากและกล่าวขอบคุณแม่มดแก้วที่ให้คำแนะนำและความรู้ แม่มแก้วกล่าวว่าเจ้าทำได้ดีมากกระต่ายขาวความขยันและความอดทนของเจ้าได้ผลแล้วข้าภูมิใจในตัวเจ้ามาก กระต่ายขาวได้เรียนรู้ว่าความขยันและความอดทนเป็นสิ่งที่สำคัญในการทำให้ความฝันเป็นจริงและเขาก็ใช้บทเรียนนี้ในชีวิตประจำวันเพื่อสร้างความสำเร็จในสิ่งที่เขาทำ คติธรรมของนิทาน นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าความขยันและความอดทนเป็นกุญแจสำคัญในการทำให้ความฝันเป็นจริง การทำงานอย่างตั้งใจและไม่ยอมแพ้จะนำมาซึ่งผลลัพธ์ที่ดีในระยะยาว